ได้ทราบแล้วนะครับ และขอยืนยันอีกครั้งครับว่าการตัดสินใจของผมว่าอย่างไร เป็นเรื่องที่มา
คุณช่วยเป็นหน่อยได้ไหมครับคุณช่วยเป็นคุณกสิทธิ์หน่อยนะครับ
ฮะ โอเคครับ
ท่านครับท่านมีความคิดอย่างไรกับเรื่องการก่อการร้ายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่า Southeast ASEAN ของเราครับ
ผมคิดว่าเรื่องการก่อการร้ายนะครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องของกุยอะ
เหรอฮะ
ฮะ
ครับ
ใครก็เป็นได้ฮะ
ครับ
ผมก็เป็นได้ นะฮะ
แต่ผมเห็นว่าท่านเป็นคนมีความเชี่ยวชาญเรื่องการก่อการร้าย
ถ้า ผมไปปิดสนามบินเนี่ย
ใช่ไหมครับ ฮะ
เพื่อจะเตรียมการมาประชุมรัฐมนตรีอาเซียนนะฮะจะได้รู้ว่าวิธีการก่อการร้ายเนี่ย
เอาละ เนี่ยแหละฮะท่านผู้ชมครับ
เขาต้องมีวิธีอะไรบ้าง
คือประชาชนคนที่เขาติดตามข่าวสารเขาก็ฝากมานะฮะเขาบอกว่าท่านรัฐมนตรีครับถ้าเกิดท่านยังจะไปประชุมเนี่ยขออนุญาตนะครับ
ฮะ ครับเดี๋ยวผมสาธิตฮะ
อันนี้คือ บริษัทที่วงหนองเตย
ไม่ใช่วงหนองเตย
<laughs> อ่ะนะฮะแนะนำหน่อยเชิญเชิญเชิญครับเชิญเชิญ
ฮะ ถ้าจะไปภูเก็ตใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
นี่เลย
ท่านควรจะนั่งใส่ปี๊บ
นี่เลย
แล้วก็นั่งประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน พูดคุณต้องออกมือออกไม้หน่อย อย่าเห็นว่าผมเป็นอย่างนี้ผมจะตามจับทักษิณมาให้ได้ ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนผลงานของผมคือจับทักษิณ สุดยอด
พอไหวไหมฮะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
รู้สึก
อ่ะไปดูประเด็นต่อไปท่านผู้ชมครับเมื่อเช้านี้ในรายการคุยกับนายกอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับที่น่าสนใจแล้วผมนั่งดูก็รู้สึก ตื่นตระหนกตกใจ
ฮะ
หนึ่งก็คือว่าตอนแรกเนี่ยท่านนายกอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับกับคุณฮาร์ทเนี่ยก็ใส่หน้ากากแบบขาวๆนี่นะฮะ
ฮะ
เดินจัดรายการกันอยู่ในรถไฟใต้ดิน
คุณเห็นนี่ไหม
ลองให้สังเกตคนรอบๆตัวนะครับเดี๋ยวให้ลองสังเกตคนรอบๆตัวว่าเขาทำอะไรกันบ้างนายกใช้เงินหยอดเหรียญซื้อบัตรคนรอบตัวหยอดเหรียญซื้อบัตรหรือไม่นะครับและคนรอบตัวใส่หน้ากากแบบนี้หรือไม่อ่ะลองชมดูก่อนครับ
อ่า
นะฮะ เห็นไหมครับมีนายกรัฐมนตรีเป็นหวัด 2009 กับคุณฮาร์ทสุทธิพงศ์อยู่2คนครับจึงกลัวเชื้อที่อยากจากนายกรัฐมนตรีกับคุณฮาร์ทเนี่ยจะแพร่กระจายออกไปยัง
ฮะ
เราบรรดาข้าทาสบริวารที่เดินตามทั้งหลายแหละ
ฮะ
ท่านผู้ชมสังเกตให้ดีนะฮะ
คือ